มาเครื่องจะเยอะนิดนึงนะจ๊ะเรามาดูเครื่องกันก่อนเลยนะเครื่องที่เราจะต้มน้ำทิ้งไว้นะคะ ก็จะมี นี่ มีพริกขี้หนูทั้งเม็ดใหญ่และเม็ดเล็กล้างน้ำก่อนเนาะ ล้างน้ำก่อนหั่นให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็รากผักชีที่จริงถ้าเป็น ไม่ค่อยเห็นคนใส่เท่าไหร่นะแต่ทีนี้เรามีนะทิ้งไว้มันก็จะเน่าไปเปล่าๆก็ใส่ดีกว่าทิ้งเนาะ รากผักชี หอมแดงกระเทียม ข่าแก่ ตะไคร้ต้นหอมไว้โรยนะคะใบมะกรูดนิดนึงนะกระชาย ซื้อได้มาเป็นแบบนี้ก็ใช้แบบนี้แหละเนาะที่เขาซอยแล้วแล้ววันนี้เราไม่มีปลาทูเราจะใช้ปลาทูน่า ในน้ำเกลือเนาะเอาในน้ำเกลือนะจ๊ะในน้ำเกลือในน้ำเกลือ ในน้ำเกลือเนาะในน้ำเกลือน้ำเกลือ แล้วก็พริกขี้หนูไว้โรยหน้านิดนึงแล้วก็ลูกชิ้นปลาเขาบอกว่าอย่างดีอย่างดีก็อย่างดี ถั่วงอกไว้กินด้วยขนมจีน1 โล โอเคเดี๋ยวเริ่มทำกันเลยเพราะเราตั้งน้ำไว้แล้ว ตั้งน้ำ เดี๋ยวจุดไฟนะ มาค่ะเริ่มต้นเราตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะก็ใส่พริกลงไปเลยทั้งสองอย่างเนาะ ตุ้งดุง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  โอเค เสร็จแล้วก็ หอมกระเทียมรากผักชีตามลงไป หอมแดงกระเทียมเราซอยไว้แล้วนะคะเพื่อที่จะได้ง่ายเนาะแล้วจากนั้นก็จะเป็นกระชายใส่ลงไป โอเค ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ให้เขาเปื่อยก่อน เดี๋ยวค่อยเอาออกมาตำนะ
โอ้เดือดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักออกมาโขลกกันเนาะ ตักออกนะ ค่ะทีนี้เราได้แล้วนะคะแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำเนาะเสร็จแล้วก็เอาออกมา ใส่ครกเลยนะคะ เทลงไป เทลงไปให้หมดเลย แล้วก็โขลก ใส่เกลือนะคะ1ช้อน เพื่อจะไม่ให้กระเด็นเนาะ
เอาละละเอียดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ปลากระป๋อง
One, two, three, come on! Come on, come on. ค่ะได้แล้วนะคะ เราเปิดน้ำออกแล้วเนาะทีนี้เราก็จะใส่เลย
อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ข่า กับตะไคร้ ซอยลงไป เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องแกงเนาะตอนนี้ปิดก่อน น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะปุดๆแล้วเนาะ เมื่อกี้เราใส่ข่าตะไคร้ไปแล้วทีนี้เราจะมาใส่เครื่องแกง จึ้ง โอเคใส่เครื่องแกงลงไปเลย ตามด้วยเกลือ ตามด้วยเกลือนะคะ เมื่อกี้เราใส่ไปในครกแล้ว1ช้อนเนาะ ตอนนี้เราจะมาใส่อีกช้อนหนึ่งนะคะ2ช้อนชา <coughs> จากนั้นก็ ผงปรุงรส สัก1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาร้า เกือบเต็มทัพพีค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่พอค่อยใส่ใหม่ ถ้าใส่มากไปแล้วเดี๋ยวแก้ไม่ได้เนาะ เอาทีละหน่อยเนาะ เรียบร้อยแล้ว นะคะ รอเดือดนะ ขอชิมรสนิดหนึ่ง โอเค ไม่เผ็ดมาก อันนี้พริกขี้หนูเราจะโรยนะคะ พอไหม ได้อีกหน่อยไหม โอเค แค่นี้พอละ กินมาก เดี๋ยวเผ็ดนะ โอเค เดี๋ยวใส่ลูกชิ้นปลา
ใส่ลูกชิ้นปลาตามลงไปเลยเพราะน้ำเดือดแล้ว20 ลูกพอไหม ฉีกใบมะกรูดลงไปนะคะ สัก3ใบ โอ้หอมเลย เริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่ต้นหอมลงไป นะใส่ต้นหอมที่เราหั่นไว้ โอ้โอ้โอ้สมัยพระเจ้า ชิมรสดูอีกครั้งหนึ่ง พอดีแล้วนะไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะคะเดี๋ยวไปกินกัน